หลวง นะครับวัดหนองหลวงวัดท่านพระอธิการจูมแต่ก่อนเพิ่นก็เป็นตอนนี้เพิ่นมรณภาพไปละ
ตอนนี้อยู่เที่ยวที่เก้านะครับ
นี่ผู้ใหญ่ไอ้ใหญ่และพี่น้องทั้งบางไทรใหญ่เหนือนะครับมองที่ตั้ง
เที่ยวที่เก้า อิหยังก็
นานะก็คือหลวงปู่อุปหาสราชวงศ์ปกปักรักษาตุ้มหุ่มลูกหลาน
รอบแก้ตัวนะครับ
มาอยู่ร่องน้ำสอง
แก้ตัว 40 ฝีพายเที่ยวที่สอง
ร่องน้ำสามนางเหลาทอง
มีสามลำ
บ้านหัวหาดเมืองไส้บัวทองนอต่อนอ แล้วก็ร่องน้ำสี่ยอดอีสาน เอาละครับเรือแก้ตัวเที่ยวที่สองของ40ฝีพายถอยออกมาแล้ว
เอามาดูรอบแก้ตัวในเที่ยวนี้นะครับใครก็ไม่อยากตกรอบใครก็ไม่อยากตกรอบตอนนี้ต้องเอาจริงเอาจังครับ1 2เข้ารอบ3ตกรอบนั่นก็คือรองน้ำที่2ครับบัวหลวงน้อยโฮมวันพี่น้องทางบางไทรใหญ่เจอกับยอดอีสานพี่น้องจากบึงกาฬอยู่ร่องน้ำที่3นั่นก็คือนางเหลาทองพี่น้องจากบ้านหัวหาดเมืองไซบุทองแขวงสะหวันนะเขตตอนนี้สตาร์ทออกมา30ไปรวบอีก10คู่นั่นก็คือร่องน้ำที่3นางเหลาทองเริ่มหนีแล้วครับเสียกรรมจากบ้านหัวหาดสั่งให้หนีหนีให้รอดปลอดภัยว่าไงนางเหลาทอง
เอาละครับตอนนี้นะครับเรือทั้งสามลำทะยานออกจากจุดปล่อยนะครับเอาที่หนึ่งที่สองเท่านั้นสังเกตดีๆนะครับตรงนี้ล็อกน้ำที่สามกับนางเหลาทองนางเหลาทองเรือมานิดๆเรือมานิดๆติดตามด้วยบัวหลวงน้อยหัววันบัวหลวงน้อยหัววันนะครับตอนนี้เรือมานิดๆจากนางเหลาทองส่วนยอดอีสานนะครับตกเป็นอันดับที่สาม
ตอนนี้1 2 3มีความหมายนะ1 2 3มีความหมายตอนนี้เสียกรรมสั่งทุบบอกเขาบอกแองสั่งทุบแล้วว่าไงพี่น้องหัวหาดไม่สวยไม่ชมมาเชียร์กันนั่นคือนางเอ๋ยนางเหลาทองสาวสวยจากบ้านหัวหาดตอนนี้เสียกรรมสั่งลุยลุยอย่างเดียวจากนี้การตามล่าของบัวหลวงน้อยหงวันได้หรือเปล่าจากพี่น้องจากบางไทรบางไทรใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเริ่มเป็นหมอกเริ่มเป็นควันตอนนี้ร่องน้ำ2ร่องน้ำ3ครับหัวมีหัวท้ายเป็นไทยอัดนี่ไปนี่ขึ้นมาไทยได้1ได้2 3ตลอดตอนนี้บัวหลวงน้อยหงวันเจอกับนางเหลาทองนางเหลาทองอัดแล้วอัดแล้วหนีรอดปลอดภัยหรือเปล่าเริ่มหนีแล้ว
เอาละครับที่หนึ่งที่สองมีความหมายนะครับในรอบต่อไปนะครับว่าจะเข้าไปเจอใครนะครับที่หนึ่งที่สองมีความหมายแน่นอนนะครับนั่นคือเรื่องว่านิดๆนะครับนั่นคือนางเหลาทองนะครับเพ้อเลอเพ้อเลอหัวสีชมพูตัวเรือสีเขียวๆนั่นคือนางเหลาทองที่เราตั้งหัวหาดเมืองไซภูทองนะครับนำมาประมาณหนึ่งข้อเรือนะครับติดตามด้วยบัวหลวงน้อยบัวหลวงน้อยหัวฟันฟักบางไส้ใหญ่ทั้งหลวงหลวงนะครับตามกระติตีเข้ามาจิกอัดเข้ามาอัดเข้ามาหนึ่งพันสองพันสามพันตีเข้ามา
นางคำหยาดนะครับนำอยู่
ปีเข้าไปแต่ว่าไงยอดอีสานไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวว่าเด็กเอ้ยเด็กสั่งหน่อยสั่งหน่อยยอดไส้ทั้งบึงกาฬอเนกอเนกเอาโซ่เลยนั่นสั่งโซ่สั่งแล้วไอ้ยอดอีสานพี่น้องจากบึงกาฬไม่ย่นไม่เหี่ยวไอ้แต่1 2 3ไม่เกี่ยวแล้วครับเรามาจากมีความหมายนั่นคือยอดอีสานพี่น้องจากบึงกาฬว่าไงว่าไงนางเหลาทองพี่น้องจากหัวอัดขึ้นไปอัดขึ้นไป2ไม่อยากได้ได้ที่หนึ่งดีกว่าว่าไงนางเหลาทองหนีแล้วครับหนีการตามล่าของบัวหลวงน้อยโหวันพี่น้องจากบางไทรหนีรอดปลอดภัยเปล่าว่าไงนางเหลาทอ
เอาจากนี้ไปไหนหนาวเหลาทองเหลาทองสีนี้ไปใส่ตอนนี้นะครับบัวหลวงอัดขึ้นมาบัวหลวงโฮมวันโฮมวันทางการสนับสนุนบัวหลวงน้อยนะครับจากทางด้านวัดบางไทรใหญ่นะครับวัดทางเหนือเนาะนะครับนั่นก็คือบัวหลวงน้อยโฮมวันลำดับที่สองนะครับตีตื้นขึ้นมาตีตื้นขึ้นมานะครับเอากอดคอตีเข่าฟันศอกซับศอกตอนนี้นะครับจากนี้ไปไหนสำหรับบัวหลวงน้อยโฮมวันนะครับไปนางเหลาทองนะครับเอาทีมลือใส่เขียวนะครับนำมันนิดนึงนั่นก็คือนางเหลาทองพี่น้องตักไส้ผู้ต้องครับจะหนีได้หรือไม่ได้
เหลืออีก20 เมตรจะเข้าทุนนะครับจะเข้าทุนบังคับรู้ตอนนี้นั่นก็คือบัวหลวงน้อยโฮมวันเจอกับนางเหลาทองครับใครก็อยากได้ที่หนึ่งระหว่างนางเหลาทองกับบัวหลวงน้อยโฮมวันเอาอัดปี้ขยี้ขึ้นไปว่าไงบัวหลวงน้อยเริ่มเคาะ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 ตอนนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายหัวท้ายท้ายเปิดบัวหลวงน้อยโฮมวันเจอครับว่าไงนางเหลาทองอัดปี้ขยี้ขึ้นมาหนักเป็นหมอกเป็นพันว่าไงมาเข้าไปซื้อก็สหนีออกจากน้ำเทศบาลเมืองมุกดาหารบัวหลวงน้อยโฮมวันเจอกับนางเหลาทองเหลืออีก50 เมตรสุดท้ายว่าไงเป่าสำเร็จช่วยหน่อยแล้ว
เอาเลยช็อตไปแน่แล้วก็ตอนนี้นะพอสอนสั่งแล้วเคาะแล้วพุดแล้วโยนแล้ววิ่งแล้วกันไปมองไปพันแฟนมองไปพันจากนี้ไปไหนจากนี้ไปไหนนะครับตอนนี้ทางเราตอนจากนี้ไปไหนนะครับเหลืออีกประมาณ10 เมตร9 เมตร 8 เมตร 6 เมตรแล้วก็
รวดเข้าเส้นชัย
เศร้าไว้เถอะ
เอาละครับรอผลอีกสักครู่
เศร้าไว้เถอะ คือเศร้าไว้เถอะ
พี่น้องทั้งหัวหาดนางลุงนั่งลงครับพี่น้องหัวหาด
เมื่อวานนี่
เมืองไซภูทองเนาะ1 2 3 ครับ
มีธงมันขยับไปอีกบ่
มี3ลำคนเดียวนี้1 2 เข้ารอบ3 ตกรอบครับ
ตัวเมื่อวานนี่เขาพายจุดธง
รอจาก ทางกรรมการจุดตัดสินปาผู้ชุ่มนะครับ ว่าใครเข้า1เข้า2ส่วน3นี่ไม่ต้องประกาศก็ได้เนาะ อเดกเอ้ยรองลงจากทางบึงกาฬยอดอีสาน
มาเขา
เข้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยทั้ง3ลำพี่น้องขอบคุณที่มาซอยการซอยงาน
ก็พาไว้เพราะว่า1-2เข้ารอบอยู่แล้ว